สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ จากที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เรามีพรีเซนเตอร์อยู่2คนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราให้พรีเซนเตอร์ทั้งสองนะครับ ถือโทรศัพท์ทั้งสองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ ตัวคาคานะครับ พิมพ์อะไรสักอย่างนะในโทรศัพท์โอเคเรามาดูกันมันคืออะไร โอเคครับ และสิ่งที่ผมให้เจ้าตัวคาคานี้พิมพ์ก็คือคำว่า hi นะครับ แล้วผมก็จะกดส่งข้อความไปป้าบนี่ครับ ก็จะเห็นว่า หลังจากที่ส่งข้อความแล้วจะมีข้อความขึ้นแจ้งเตือนมาตรง กล่องแชทข้างๆนะครับ ซึ่ง ข้อความที่เราจะได้รับต่อไปนี้จะมีเราคนเดียวนะครับที่เห็น ป้าบนี่ครับ จะมีชื่อบอกนะครับ แล้วก็มี UID ของคนที่ส่งมา แล้วก็ตามด้วยข้อความของเขานะครับอ่ะ ทีนี้ เราสามารถตอบกลับไปได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับป้าบนี่ มันจะ คล้ายๆการส่งอีเมลเลยครับ แบบเดียวกันเลย แล้วเราก็พิมพ์ข้อความไปอ่ะเราจะพิมพ์คำว่า how are you แล้วกัน โอเค อ่ะทีนี้ก็เหมือนกันครับ กดส่งตรงเครื่องหมายถูกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอเจ้าตัวคาคานี้แล้วกัน อันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าตัวคาคานะครับ เมื่อกี้เป็นข้อความที่เราพิมพ์ส่งไปเมื่อกี้ครับคำว่า hi นะครับ อ่ะทีนี้ตอนนี้มีข้อความเข้ามาแล้ว แต่ว่า มันยังไม่แสดงครับ เราต้องมากด refresh ตรงรูปวงกลมเนี่ยครับ กด refresh ไปปั๊บนี่ครับ เมื่อกี้ข้อความ how are you ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เหมือนเดิม เราสามารถตอบกลับไปได้เหมือนกัน ปั๊บก็จะพิมพ์คำว่าอะไรดี เดี๋ยวลองพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ สวัสดี ครับ โอเค ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า โอเค กด send ไปเลยครับ ปั๊บโอเค send ไปแล้วไปดูที่หน้าจอ มีละ มีการแจ้งเตือนแสดงข้อความขึ้นมานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ยังเป็นข้อความเก่านะครับ ยังเป็น hi อยู่ครับ กด refresh ไป ปั๊บนี่ครับ ขึ้นแล้วครับคำว่าสวัสดีครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นการส่งข้อความโดยที่ข้อความนี้จะไม่แสดงบนหน้าแชทรวมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็นการส่งข้อความถึงผู้รับโดยตรงเลยนะครับ โอเคครับสำหรับการทำนี้จะเป็นประมาณไหนไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม สิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลยนะครับ ก็คือเป็นโมเดลโทรศัพท์เหมือนทุกๆคลิปเลยเนาะ โอเคครับผมสมมติโทรศัพท์ผมทำแค่นี้แล้วกันเนาะไป save ชื่อคนครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะไปทำการเพิ่ม plugin item เข้ามาครับไปกดเพิ่ม สร้างกดสร้าง จีปาถะเหมือนเดิมเลยนะครับ ตั้งชื่อไป phone แล้วก็เพิ่มโมเดลของเรา โอเค เหมือนเดิมครับทำให้ไอเทมนี้สามารถกดใช้งานได้ครับเดี๋ยวผมจะทำแบบทุกคลิปเลยนะครับ เลือก skill ไหนก็ได้1วิ 1% ไม่สะสม0โอเคแค่นี้บันทึกแล้วกลับ เพิ่มเข้าไป เรียบร้อย ตอนนี้โมเดลของเราพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับไปที่ UI เหมือนเดิมนะครับกดสร้างเข้ามาเลยนะครับ อันดับแรกเรามาทำ UI ให้เสร็จก่อนเลยนะครับไปที่ระดับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะซ่อน UI ของเกมทั้งหมดเลยเนาะ แล้วเราก็กดเพิ่มไปนะครับ ไปที่รูปภาพหาพื้นหลังเลยครับ ผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันเดิมที่ใช้บ่อยๆ โอเคประมาณนี้ใครอยากจะทำเป็นแบบแนวตั้งแนวนอนอะไรได้หมดเลยครับแล้วแต่จะดีไซน์เลยนะครับโอเคอันนี้จะกว้างไป ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เราอาจจะ ทำแบ่ง2ช่องซ้ายขวาเฉยๆก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ปุ่มให้ครบนะครับ ปุ่มนี้เริ่มจากปุ่มปิดกันเลย โอเค อันนี้ขยับขึ้น ขยับขึ้น แล้วก็อีก3ปุ่มนี้จะเป็น ปุ่มยืนยันในการส่งครับเราจะใช้ไหนก็ได้ครับอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ นะครับปุ่มที่ใช้ในการส่ง ทีนี้ก็จะมีปุ่ม เขาเรียกว่าปุ่มตอบกลับนะครับ ปุ่มตอบกลับข้อความ ก็ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ครับโอเคกดเพิ่มไปเลย ปุ่มตอบกลับข้อความ อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายเป็นปุ่ม refresh ข้อความนะครับ จะเป็นปุ่มหมุนๆนะครับปุ่ม refresh ข้อความ โอเค อันนี้แล้วกัน โอเคครับ หลักๆนี้ 3 ปุ่มนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ปุ่มเสร็จแล้วต่อไปจะเป็น กล่องใส่ข้อความนะครับ กล่องใส่ข้อความหลักๆเราจะมีแค่2อย่างนะครับ ก็คือ มันจะเป็น UID ที่เราต้องการส่งไปนะครับ อันนี้ตั้งเป็นตัวเลขก็ได้ เพิ่มไปหน่อย อันนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว โอเค อันแรกเป็นช่อง ID นี้เราจะเพิ่มความกว้างให้มันหน่อย 250 ได้ไหม โอเค ได้ อ่ะ กรอก UID เสร็จแล้วก็ต้องมากรอก ข้อความที่เราจะส่งไปนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ ความสูง 200 โอเค ข้อความเริ่มต้นตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ตัวอักษรสีขาวเหมือนเดิมจะได้เห็นง่ายๆ โอเค ใส่เท่ากัน โอเคครับผมประมาณนี้คร่าวๆ ทีนี้ฝั่งรับข้อความนะครับ ฝั่งรับข้อความนะครับ ก็จะมีการแสดงข้อความอยู่3อย่างนะครับ นั่นก็คือ อันนี้เราจะเลือกไปที่คำนะครับ อันแรกนี้จะเป็น ชื่อของผู้ส่งนะครับ ชื่อของคนที่ส่งมาให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวต้องเพิ่มความกว้างด้วยนะครับ เผื่อว่าชื่อยาว 200 250 โอเค ประมาณนี้ มีชื่อแล้วก็ต้องมี UID ของคนที่ส่งมาให้เรา นี่เราจะพิมพ์เป็น 100 ไว้นะครับ ความกว้างเหมือนเดิมประมาณ 200 สีขาว ไซส์เท่ากัน โอเค ส่วนอันสุดท้ายนี้จะเป็น ข้อความของคนที่ส่งมาให้เรา ข้ ขยาย โอเคครับผมหลักๆมีอยู่แค่นี้นะครับ หลังจากที่เราทำหน้า UI เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ Trigger เลยนะครับ ตรงผู้เล่นคนใดเข้าสู่เกมนี้เราออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นผู้เล่นนะครับ ใช้ item แล้วก็เงื่อนไขนะครับ กดบวกเข้าไป ไปที่ item นะครับ การตัดสินประเภท item นะครับ ก็คลิกเข้าไป ประเภท item นี้เราจะเลือกเป็นคลังโมเดลนะครับ แล้วก็เลือก โมเดลที่เราทำเมื่อกี้นะครับ โอเค กดยืนยันไป ใช่นี่เปลี่ยนเป็นไม่นะครับ โอเค ปิด ทีนี้หลังจากที่เราเปิด interface แล้วนะครับ trigger ต่อไปก็คือการทำให้มันปิด interface นะครับ ในการปิด interface นี้เหตุการณ์เรานะครับ เราจะใช้การ คลิกที่ปุ่มนะครับ แล้วก็เงื่อนไขนี้ไปเลือกองค์ประกอบนะครับ กดที่ส่วนประกอบ แล้วก็เลือกปุ่มปิดของเรานะครับ อันนี้นะครับโอเค กดเลือก กดปิดไป ได้นะครับ trigger เปิดกับ trigger ปิด ต่อไปจะเป็น trigger รับข้อความนะครับ กดบวกเข้าไปเลยนะครับ โอเค ตรงเหตุการณ์กดบวกเข้าไปเลยครับ มาที่เมื่อผู้เล่นเข้าสู่ string ใดนะครับ โอเค ทีนี้ตรงเงื่อนไขนะครับ เหมือนเดิมครับ เลือกองค์ประกอบนะครับ กดที่ส่วนประกอบ แล้วก็ไปที่คลังโมเดล เราจะเลือกเป็นการกรอกข้อมูล UID ตรงนี้นะครับ กดเลือกไป โอเค ทีนี้พอเรากรอก UID เสร็จแล้วการกระทำนะครับ เราจะทำการ กำหนด ตั้งค่าชุดตัวอักษรนะครับ แล้วก็คลิกการกระทำเข้ามา ชุดตัวอักษรข้างหลังนี้ เราจะตั้งเป็น string เหตุการณ์นะครับ ส่วนข้างหน้านี้คือที่เก็บข้อมูลนะครับ เราจะไปที่คลังฟังก์ชัน แล้วก็ตัวแปรส่วนตัวของผู้เล่นนะครับ โอเค คลิกที่ตัวแปรส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ตัวแปรส่วนตัวของผู้เล่นยังไม่ได้สร้างครับ กดสร้างเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น to นะครับ เพื่อที่จะเก็บ UID ของคนที่เราต้องการที่จะส่งไปหานะครับ โอเค เสร็จแล้วกดปิดครับ โอเค เลือก to กดออก เสร็จ ต่อไป copy อันที่ 3 ก็ได้ครับ คัดลอกแล้วก็วางเลย โอเค มาอันที่ 3 เราเปลี่ยนตรงเงื่อนไขนะครับคลิกเข้าไป มาที่กล่องใส่ข้อมูลนะครับ กดที่คลังโมเดล ทีนี้เราจะกรอกข้อความลงไปนะครับ กดที่ช่องข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือก โอเค กดปิด ที่ตรงการกระทำนะครับคลิกเข้าไป ข้างหลังนี้เป็น string เหตุการณ์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนข้างหน้านี้จาก to นี้เราจะให้ไปเก็บไว้ที่อื่นนะครับ ไปที่คลังตัวแปร กดบวกตัวแปรใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น text นะครับ เพื่อที่จะเก็บข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ โอเค กดปิด เลือกที่ text ครับ กดปิดไป ตอนนี้ได้การกรอกข้อความ 2 อันแล้วนะครับ ก็คือกรอก UID คนที่เราต้องการส่ง แล้วก็กรอกข้อความที่เราต้องการส่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการกดปุ่มส่งข้อความนะครับ ไปที่สร้าง trigger ใหม่นะครับ ตรงเหตุการณ์กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกปล่อยปุ่มใดๆนะครับโอเค ตรงเงื่อนไขคลิกเข้าไป เลือกองค์ประกอบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนประกอบ ไปที่คลังโมเดลนะครับ ปุ่มส่งข้อความเราใช้ปุ่มนี้นะครับ กดเลือกแล้วก็ปิดไป โอเค การกระทำก็กดบวกไปนะครับ การกระทำนี้เราจะไปที่กำหนดนะครับ แล้วก็ ไปที่การตั้งค่าพีชคณิตบูลีนนะครับคลิกเข้าไปโอเคคลิกการกระทำนะครับ พีชคณิตบูลีนนี้ เราจะไปที่คลังฟังก์ชันนะครับ เราจะเก็บไว้ที่ตัวแปรส่วนตัวผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวแปรส่วนตัวนี้เหมือนเดิมครับพีชคณิตบูลีนนี้เรายังไม่ได้สร้างตัวแปรครับเราก็สร้างไปนะครับ อันนี้เราจะตั้งชื่อเป็น send นะครับ แล้วก็ค่าเริ่มต้นนี้เป็นเท็จนะครับ โอเค ปิดไป เลือกที่ send นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ อันนี้คือการกดปุ่มนะครับ กดปุ่มส่งข้อมูลนะครับพีชคณิตบูลีนตัวนี้จากเท็จอยู่นะครับ พอเรากดปุ่มปุ๊บ เราจะให้เป็นจริงนะครับ แล้วก็กดปิด โอเค อันนี้ก็จะเป็นการกรอก UID กรอกข้อความแล้วก็กดปุ่มส่งนะครับ ทีนี้จะเป็นการ refresh หน้าต่างในส่วนรับข้อความนะครับ กดสร้าง trigger เข้าไปนะครับ ไปที่เหตุการณ์ครับ กดบวกเข้ามาไปที่ เมื่อเปิด interface ปัจจุบันนะครับ โอเค ตรงการกระทำนะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ ไปที่กำหนดเนื้อหาข้อความนะครับ คลิกการกระทำที่เราสร้างขึ้นมาครับ ตรงส่วนประกอบนะครับคลังโมเดลนะครับ เราเลือก ข้อความที่จะ refresh ทั้ง 3 อันนี้เลยนะครับ โอเค ไปที่อันแรกก่อน from ก็คือชื่อคนที่ส่งมาหาเรานะครับ กดเลือก นะครับ ส่วนชื่อตัวอักษรนี้คลิกเข้าไปนะครับ ไปที่คลังฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไปที่ผู้เล่นนะครับ ไปที่ตัวแปรส่วนตัวของผู้เล่นนะครับ คลิกที่ตัวแปรนะครับ กดบวกเข้าไปเลยนะครับ สำหรับชื่อตัวแปรคนที่จะส่งมาให้เรานะครับ เราจะเก็บไว้ในชื่อตัวแปรว่า from นะครับ โอเคเรียบร้อยกดปิดไปเลือก from คลิกออก โอเค แล้วก็ copy วางนะครับคลิกที่ copy มาใหม่นะครับ แล้วก็ แก้ไขข้อความนะครับ คลิกเข้าไปไปที่คลังโมเดลนะครับ ต่อไปจะเป็น UID ของคนที่ส่งมาให้เรานะครับ คลิกเลือก โอเค UID คนที่ส่งมานะครับ เรา จะเก็บไว้ในตัวแปรสร้างใหม่นะครับ ตัวแปรที่ใช้นะครับ เราจะชื่อว่า from UID นะครับ โอเค ปิดออกไป เลือก from UID โอเค กดปิด สุดท้ายครับ copy แล้วก็วาง โอเค คลิกเข้าไป แก้ไขข้อความในคลิกเข้าไปครับคลังโมเดล ต่อไปสุดท้ายก็คือข้อความของคนที่ส่งมาให้เรานะครับ กดเลือก อันนี้เราจะเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า text นะครับ โอเค แค่นี้กดปิด โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น trigger การ refresh ข้อความของคนที่ส่งมาให้เรานะครับ2 trigger สุดท้ายก็คือปุ่มตอบกลับแล้วก็ปุ่ม refresh นะครับ โอเค กดสร้างเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มที่ปุ่มตอบกลับเลยนะครับ ตรงที่เหตุการณ์นะครับ ไปที่ปล่อยปุ่มใดๆนะครับ เงื่อนไขกดบวกเข้าไปนะครับกำหนดองค์ประกอบ ส่วนประกอบเราเลือกคลังโมเดลนะครับ ปุ่มตอบกลับก็จะเป็นปุ่มนี้เลยครับ โอเค กดเลือก กดปิดไป ทีนี้ในการตอบกลับเรานี้กดบวกเข้าไปนะครับ ตรง ไปที่กำหนดเนื้อหาข้อความนะครับคลิกเข้าไปส่วนประกอบ คลังโมเดล ปุ่มนี้กดเลือก อันนี้ เราจะตั้งเป็นคลังฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไปที่ผู้เล่นนะครับ ตัวแปรส่วนตัวผู้เล่น เลือกตัวแปรส่วนตัวนะครับ UID ของคนที่เราจะตอบกลับนะครับ ก็คือ UID ของคนที่ส่งข้อความมาให้เรานะครับ ก็คือ from UID ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปโอเค กดปิด เสร็จปุ๊บกดบวกอีกการกระทำหนึ่งนะครับ ไปที่กำหนดครับ มาที่ตั้งค่าชื่อตัวอักษรนะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้ชื่อตัวอักษรอันแรกนะครับ ก็คือ ไปที่คลังฟังก์ชันนะครับ ไปที่ตัวแปรส่วนตัวของผู้เล่นนะครับ ตัวแปรส่วนตัวนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัวแปร เราจะเปลี่ยน UID ของคนที่เราต้องการส่งนะครับ เป็น คลังฟังก์ชันนะครับ ผู้เล่นชื่อตัวอักษร เป็นตัวแปร ของคนที่ส่งมาให้เรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งUID ของคนที่เราต้องการที่จะส่งไปนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น UID ของคนที่ส่งข้อความมาให้เรานะครับ ก็คือการตอบกลับข้อความนั่นแหละครับ โอเค กดปิดไป โอเคครับ ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม refresh ข้อความนะครับ เดี๋ยวเราจะไป copy trigger ที่ 6 นี้มานะครับ เพราะว่าปุ่ม refresh ข้อความนะครับ เราก็จะทำการ refresh 3 ข้อความนี้เหมือนกันนะครับ โอเค กดคัดลอกเลยนะครับ แล้วก็กดวาง แต่สิ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือ โอเค ลบเหตุการณ์เดิมออกไปนะครับ ลบ กดบวกนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นปล่อยปุ่มใดๆนะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับ คลิกเข้าไปกำหนดองค์ประกอบ ส่วนประกอบนี้เราจะใช้เป็น ปุ่มนี้ครับ refresh ข้อความ แล้วก็กดเลือกเลยครับ กดปิดไป โอเค สำหรับ trigger ของเราก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไปไปที่หน้าสคริปต์นะครับ กดสร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ โอเค ลบอันเก่าทิ้งไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้สคริปต์นี้เลยนะครับในการทำนะครับ กด save แล้วก็กดเล่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดู อันดับแรกเราต้องมีโทรศัพท์ก่อนเนาะ แล้วก็กดใช้ปั๊บนี่จะขึ้นแบบนี้ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะลองส่งข้อความหาตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ UID ไป โอเคทีนี้ก็ส่งข้อความที่เราต้องการให้ โอเคกด send เนี่ยครับเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ ผู้เล่นจะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผู้รับยังค้างอยู่ในหน้าต่างนี้นะมันจะไม่มีข้อความขึ้นฝั่งนี้เนาะเราต้องกด refresh ไปหนึ่งทีเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความตรงนี้ นะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองไป test กับอีกคนหนึ่งดีกว่าเนาะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะให้อีกตัวหนึ่งส่งข้อความมาหาเราก่อนแล้วกันเนาะโอเคกดใช้ไป นะครับพิมพ์ UID เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า สวัสดีครับแล้วกันเนาะโอเคกด done ไป กด send นี่ครับมันก็จะมี การแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ ทีนี้สำหรับผู้รับนะครับ เราก็แค่กดใช้โทรศัพท์ไปหนึ่งทีครับมันก็จะมีข้อความ ของผู้ส่งมาหาเราแบบนี้แล้วนะครับโอเค ทีนี้เวลาจะตอบกลับนะครับ ก็กดปุ่มนี้มันจะมี UID ขึ้นมาอย่างนี้ให้เลย แล้วก็พิมพ์ไป Hi how are you โอเคกด send กลับไป ทีนี้เหมือนเดิมครับ ผมจะให้ตัวนี้ตอบกลับไป ตอนนี้มีข้อความขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะกดตอบกลับนะครับ ผมตอบมาว่า I'm okay นะครับ กด send ไปป้าบโอเค ทีนี้เราก็แค่ refresh ข้อความนะครับป้าบโอเคไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบส่งข้อความแบบส่วนตัวของเราก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย